สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะเรื่องมหายุทธ์หลินตงของเรานั่นเองและวันนี้จะเป็นตอนที่สองร้อยยี่สิบห้านะครับและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย ไอ้สารเลวเอ้ยใส่หัวไปซะ ลินหลางเทียนเจ้าเป็นคนแรกเลยที่ข้าเกลียดที่ข้าคิดจะฝึกฝนเพื่อเป้าหมายเดียวของข้าก็เพื่อที่จะฆ่าเจ้า เจ้ารู้ไหมว่าตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมาพ่อของข้าต้องทุกข์ทรมานแค่ไหนรู้ไหมว่าข้าต้องใช้ความพยายามไปตั้งเท่าไหร่ครอบครัวของข้าเกือบจะพังพินาศเพราะไอ้สารเลวชั่วช้าอย่างเจ้าคิดจริงแล้วว่าข้าจะปล่อยให้เจ้ามีโอกาสอีกครั้งนะ วันนี้ข้าจะให้เจ้าสังเวยชีวิตสวะสวะของเจ้าซะ ข้ายอมไม่มีแพ้ไม่มีชนะอะไรทั้งนั้นมีเพียงผู้ที่จะอยู่หรือผู้ที่จะตายเท่านั้นไอ้เวรเอ้ยไอ้หมอนี่มันกำลังบีบคอข้าแน่นขึ้นเรื่อยๆตะแกมู่รีบคิดหาทางรอดเร็วเข้าไม่อย่างนั้นพวกเราจะได้ตายจริงๆแน่ข้ารู้ว่าเจ้าต้องมีอะไรในตัวเจ้าเหมือนจะเป็นจิตวิญญาณอมนุษย์ตนหนึ่งสินะแต่วางใจได้เลยวันนี้พวกเจ้าไม่ว่าจะเป็นใครก็ไม่มีโอกาสหนีรอดไปได้แน่ แม้ว่าหลิงหลางเทียนเขาจะแพ้แต่ก็นับว่าไม่ธรรมดาเลยหากพาเข้าสำนักหยวนเหมิงก็ยังพอนับว่าเป็นต้นกล้าชั้นดีได้อยู่ การประลองของทำเนียบนิพพานทองคำตราบใดที่ยังไม่มีใครเอ่ยคำว่ายอมแพ้การต่อสู้จะยังดำเนินต่อไปจนกว่าจะตายกันไปข้างและตอนนี้เขายังไม่ได้กล่าวยอมแพ้เลยสหายหลิวถงท่านจะกังวลไปใหญ่เล่า นี่เจ้าดูยังไงผลแพ้ชนะมันยังไม่ชัดเจนพออย่างนั้นหรอแล้วเจ้าได้ยินใครเอ่ยคำว่ายอมแพ้หรือยังล่ะแต่แกนี่ดูเหมือนว่าเขากำลังพยายามจะออกหน้าช่วยเจ้าเด็กหลินตงนั่นสินะ หลิงหลานเทียนมันจบแล้วล่ะนะ ลงนรกไปพร้อมกับวิญญาณอมนุษย์ที่สิงอยู่ในตัวเจ้าซะเถอะ หลินตงนี่เป็นความแค้นระหว่างพวกเจ้าทั้งสองคนไม่ได้เกี่ยวอะไรกับข้าเลยตราบใดที่เจ้าไว้ชีวิตข้าข้ายินดีจะติดตามรับใช้เจ้าฟังคำสั่งเจ้าทุกอย่างเลย ลินหลางเทียนลาขาดแล้วนะความแค้นระหว่างเราในที่สุดก็จบลงได้สักที ท่านพ่อนี่แค้นระหว่างท่านลูกคนนี้ช่วยชำระสะสางให้แล้วนะ เห็นแก่ที่เจ้าเป็นคนในตระกูลเดียวกันข้าจะวานให้คนนำร่างของเจ้ากลับไปส่งที่แคว้นตาเหยียนให้ก็แล้วกัน แต่ก่อนอื่นเลย ข้าจะต้องกำจัดไอ้ตัวโสโครกที่อยู่ในร่างกายของเจ้าก่อน ยังคิดจะซ่อนตัวอยู่อีกอย่างนั้นเหรอ หลินตงระหว่างเจ้ากับข้าไม่ได้มีความแค้นต่อกันนะเจ้าฆ่าหลิงหลางเทียนไปแล้วใหญ่ต้องกำจัดข้าอีกคนด้วยแล้ว โทษทีนะตลอดหลายปีที่ผ่านมาหลิงหลางเทียนได้เจ้าคอยช่วยเหลือทำข้าเดือดร้อนไม่น้อยเลยดังนั้นอย่าได้เพ้อฝันว่าข้าจะยอมปล่อยเจ้าไป เฮ้นี่มันคือพลังแห่งการกลืนกินอย่างนั้นเหรอตาประทับเทวลิขิตกลืนกินเหรอนี่เจ้ามีตาประทับเทวลิขิตกลืนกินด้วยงั้นเหรอเนี่ย ดูเหมือนว่าเจ้าจะตาแหลมดีนี่ หลินตงได้โปรดอย่าฆ่าข้าเลยข้าล่วงรู้ความลับไม่น้อยเลยนะตราบใดที่เจ้ายอมให้ข้าติดตามเจ้ารับรองเลยว่าเจ้าจะมีแต่ได้กับได้เท่านั้น ไม่จำเป็นข้ามีพี่น้องที่เชื่อใจได้มากกว่าเจ้าเป็นพันเป็นหมื่นเท่าข้าเกรงว่าเจ้าจะไม่มีประโยชน์อะไรต่อข้าเสียด้วยซ้ำ